สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเที่ยวพิจิตรกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับจังหวัดพิจิตรในมุมมองที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ค่ะ อำเภอที่ 7 ที่เราพาคุณผู้ชมมารู้จักก็คืออำเภอเมือง ซึ่งในวันนี้ท่านนายอำเภอจะเป็นผู้พาเราเที่ยวที่อำเภอเมืองพิจิตรค่ะ ไปพบกับท่านเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วในวันนี้ค่ะเราอยู่กับดรสุรชัยมณีปกรณ์ค่ะ
ครับ
ท่านนายอำเภอเมืองพิจิตรค่ะ สวัสดีก่อนเลยค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อยากให้นายอำเภอค่ะ พูดถึงอำเภอเมืองพิจิตรของเราก่อนค่ะว่ามีสภาพเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
อำเภอเมืองพิจิตรเราเนี่ย เป็นอำเภอที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะฮะเก่าแก่มาร่วมสมัยตั้งแต่กรุงศรีอยุธยานะเพราะฉะนั้นก็มีเรื่องราวต่างๆ มากมายที่ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองพิจิตรนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอำเภอเมืองพิจิตรเราเนี่ยมีการปกครองอยู่15 ตำบล ถ้ารวมเขตในเมืองด้วยก็เป็น 16 ตำบลนะมี 135 หมู่บ้านนะครับแล้วก็ 25 ชุมชนนะในทุกๆตำบลเนี่ยของอำเภอเมืองพิจิตรเราเนี่ยก็จะมีของดีให้ไปชมไปชิมไปช็อปกันนะอย่างเรียกว่าครบถ้วนเกือบทุกตำบลเลยทีเดียวนะครับนะอย่างสถานที่ที่เราอยู่กันที่นี่ใช่ไหมครับ
ที่แรกที่นี่ค่ะ
ครับผมก็เป็น วัดท่าหลวงนะครับวัดท่าหลวงซึ่งมีหลวงพ่อเพชรเนี่ยเป็นศูนย์รวมใจของพี่น้องชาวพิจิตรนะซึ่งพวกเราก็รับทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับทั้งชาวพิจิตรเองชาวไทยรวมทั้งชาวต่างประเทศด้วยนะฮะก็หลวงพ่อเพชรนี่มีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความที่ เคารพนับถือของพี่น้องประชาชน แล้วก็ความเก่าแก่โบราณซึ่งเป็นพุทธรูปสมัยเชียงแสนนะฮะ มาอยู่ที่พิจิตรนี่800 กว่าปีนะครับซึ่งก็มีประวัติศาสตร์ที่เมืองเก่าที่โบสถ์นครชุมเนี่ยนอกจากหลวงพ่อเพชรแล้วนะฮะก็ยังมีหลวงพ่อพันหลวงพ่อพัดนะฮะเรียกว่าสามพี่น้องก็เป็นพระ คู่บ้านคู่เมืองเช่นเดียวกันศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ตำบลเมืองเก่านะครับพูดถึงตำบลเมืองเก่าเนี่ย เราก็ยังมีอุทยานเมืองเก่าอุทยานประวัติศาสตร์นะฮะเมืองเก่าซึ่งมีความสำคัญนะเป็นที่ตั้งของ เมืองโบราณของ เขตเมืองพิจิตรในอุทยานนี่ก็ มีศาลหลักเมืองนะครับแล้วก็มีรูปปั้นของพ่อปู่หรือว่าพญาโคตบองเทวราชนะครับซึ่งเป็นเจ้าเมืองเมืองพิจิตรเนี่ยและเป็นที่เคารพนับถือสักการะนะฮะ ของพี่น้องประชาชนอย่างมากเลย เรามีงาน สงกรานต์นะสงน้ำพ่อปู่บูชาศาลหลักเมืองนะครับ ที่ผ่านมาเมื่อเดือนเมษายนนี่เองนะก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นงานใหญ่ที่จังหวัดร่วมกันจัดนะฮะร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด
เป็นงานประจำปีของจังหวัดเลยก็ได้
ครับผมนะอำเภอเมืองพิจิตรเนี่ยเรามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเกือบทุกตำบลนะครับนะซึ่งถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็จะพาท่านไปชม ที่ย่านเก่าวังกรดด้วยนะฮะแล้วก็อาจจะไปที่วัด
อ่าใช่ค่ะ
ต่างๆ อาจจะวัดเขาพระอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมีสถานที่ที่ท่องเที่ยวใหม่ๆนะฮะตำบลดงป่าคำนะฮะก็มีวัดเขารูปช้าง
ค่ะ อ่าค่ะ
นะวัดเขารูปช้างนี่ก็เป็นเหมือนโบราณสถานแห่งหนึ่งเหมือนกันนะฮะที่ได้สร้างไว้นะบนยอดเขาซึ่งมีลักษณะเหมือนกับช้างหมอบอยู่นะฮะแล้วก็มีประเพณี
ค่ะ
ขึ้นเขารูปช้างขึ้นเขาไหว้พระเพ็ญเดือน3นะฮะงานยิ่งใหญ่
ขึ้นเขารูปช้างค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่าล่อนี่ก็เป็นชุมชนเก่าแก่โบราณโบราณเป็นสถานีรถไฟ ที่เป็นชุมทางของความเจริญมาในอดีตนะฮะแล้วก็มีความเชื่อกันว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมที่ท่าล่อเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเป็นศาลแห่งแรกของประเทศไทย นะฮะ
อืม
นอกจากนั้นที่ท่าล่อนี่ยังมีสิ่งที่น่าสนใจที่วัดท่าล่อนะ
ค่ะ
คือมีปางปรินิพพานที่เท้าโผล่มา
อ๋อ
อยากให้ไปชมฮะเขาว่ามีอยู่แค่3องค์นะในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
นะครับนอก
จังหวัดพิจิตรเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมคะ
หนึ่งในนั้นแล้วนอกนั้นเนี่ยที่ผนังโบสถ์ผนังวิหารเนี่ยก็จะมีภาพวาดเขียนสีโบราณอีกนะฮะก็น่าสนใจ
ค่ะ เลย
ที่ท่าล่อเนี่ยมีขนมชั้นที่โอ้โหอย่างนี้เลย
อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
รสชาติอร่อยมากนะครับ
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องไปลองกิน
ต้องไปลองชิมกันนะฮะ
ค่ะ
ที่วัดหาดมูลกระบือท่านจะมีข้าวเม่าทอด
อืมเรียกว่าขึ้น
ข้าวเม่าเงินล้าน
จะเป็นขึ้นชื่อของจังหวัดพิจิตรเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ครับผมเนี่ยใช่ละข้าวเม่าเงินล้านนะแล้วถ้าพูดถึงเรื่องเรือยาวต่อไปเนี่ยถ้าตำบลไผ่ขวางเนี่ยเขาเป็นแชมป์เรือยาวมา2สมัยแล้ว
อืมค่ะ
นะ ท่านนายกอบตเขาบอกผมว่าสมัยนี้นะฮะปีนี้ปี59 นะฮะยังไงก็ต้องครองแชมป์เป็น
ค่ะ ค่ะ
ลำดับ3ให้ได้นะ
ซึ่งจะมาในรู้สึกจะจัดเดือนกันยาใช่ไหมคะกันยา
<laughs> ครับผมก็คอยชมกันดูนะฮะว่า
ถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญอีกประเพณีของจังหวัดพิจิตรเลยก็ว่าได้ใช่ไหม
ครับผมครับผม
ค่ะ
ถ้ามาเมืองพิจิตรเนี่ยผมว่าคนทั่วโลกเขารู้แล้วโอท็อปพิจิตรอะไรมะขามแก้วสี่รส
ค่ะ มะขามแก้วค่ะ
ใช่ไหมครับรสชาติก็สุดยอดนะฮะราคาก็ไม่แพง
ค่ะ
ใช่ไหม
แพ็กเกจก็น่ารักนะคะ
แพ็กเกจก็น่ารักนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ถ้าเลยไปอีกหน่อยนะฮะไปที่ตำบลหัวดงเนี่ย
ค่ะ
จะมีเม็ดเดือยอบกรอบ
อืมถือว่าขึ้นชื่อเหมือนกัน
นี่ก็จะเป็น เขาเรียกว่า ฝาแฝด กับเม็ดบัวลูกเดือยอบกรอบของแจ้กับโน้ตนะก็กำลังมีชื่อเสียงโด่งดัง
ค่ะ
นะครับนะซึ่งในบึงสีไฟเนี่ยนอกจากจะมีความสวยงามแล้วเนี่ยเมล็ดบัวก็ยังเป็น โอท็อปสำคัญนะฮะของเมืองพิจิตรนะเช่นฝักบัวเลยบัวสดเลยก็มีแล้วก็ เมล็ดบัวอบกรอบนะฮะก็ขึ้นชื่ออร่อยนะครับ
แล้วในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมท่านนายอำเภอค่ะเราจะพาเราไปที่วัดเขาพระซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองพิจิตรค่ะซึ่งวัดแห่งนี้ค่ะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
ใช่ครับผมแล้วเจอกันที่โน่นเลยนะครับครับผม
ค่ะได้ค่ะ นอกจากนี้จังหวัดพิจิตรกำลังจัดตั้งศูนย์มิตรภาพไทยเวียดนาม เป็นจุดรวบรวมสิ่งของต่างๆ ที่เกี่ยวกับท่านโฮจิมินห์ที่บ้านดงตำบลป่ามะคาบ สืบเนื่องจากครั้งอดีต ท่านโฮจิมินห์เคยใช้พื้นที่นี้พักอาศัย ก่อนที่จะกลับไปกอบกู้เอกราชของเวียดนาม คืนจากฝรั่งเศส จนทำให้ท่านโฮจิมินห์เป็นที่เคารพนับถือ และถูกยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษของชาวเวียดนามในปัจจุบัน และศูนย์มิตรภาพไทยเวียดนามแห่งนี้ จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดพิจิตรในอีกไม่นาน ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราพาคุณผู้ชมอยู่ที่วัดเขาพระตำบลหัวดงอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะท่านนายอำเภอคะวัดนี้ค่ะมีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
วัดนี้ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ที่เรา อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้มาเยี่ยมชมนะได้มาท่องเที่ยว โดยเฉพาะองค์พระพิฆเนศนะที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าเป็นองค์ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีความสวยงาม เป็นเทพเจ้าของศิลปะวิทยาการทุกแขนงนะหรือว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะฮะใครอยากที่จะประสบความสำเร็จอย่างไร ก็มากราบไหว้มาขอพรจากท่านได้
แล้วก็ในลำดับต่อไปค่ะ คุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมเดินขึ้นเขาไปค่ะ ที่มาของวัดเขาพระกันค่ะ เดินตามมาเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะให้นายอำเภอทดสอบสมรรถภาพค่ะ ระหว่างการขึ้นบันไดให้นับด้วยนะคะ ว่ามีกี่ขั้นว่าจะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ค่ะ เราไปพร้อมกันเลยค่ะ
ครับผมแข็งแรงอยู่แล้ว
เมื่อขึ้นถึงยอดเขาจะพบกับพระพุทธรูป ปางพุทธประทานพร ที่มีพุทธลักษณะสวยงาม นอกจากนี้ยังรับชมวิวทิวทัศน์ได้ถึง 360 องศา เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ท่านผู้ชมไม่ควรพลาด โดยเฉพาะผู้ที่รักการถ่ายภาพ ส่วนการเดินขึ้นเขาของนายอำเภอนั้นจะขึ้นได้ถึงแค่ไหน อันนี้นายอำเภอให้ไลน์ไปถามเป็นการส่วนตัวค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านเก่าวังกรดแห่งนี้เนี่ยฮะที่ตลาดย่านเก่าวังกรดเนี่ยเรามีก๋วยเตี๋ยวต้มนะอร่อยนะครับแล้วก็มีสาคูไส้หมูด้วยนะฮะอร่อยมากนะถ้ามาชิมก๋วยเตี๋ยวแล้วเผ็ดๆก็ตบท้ายด้วย
ของหวาน
ของหวานสาคูไส้หมูนะฮะ แล้วก็ผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะฮะว่า ให้ไปบอกญาติมิตรสนิทมิตรสหายทั้งหลายว่ามาเที่ยวเมืองพิจิตรเนี่ย อย่าคิดแค่ว่ามาเช้ากลับเย็นนะครับมาแล้วขอให้มาค้างคืนนะฮะมาพักเพราะขณะนี้เนี่ยเมืองพิจิตรกำลังสร้างสิ่งต่างๆที่จะให้ท่านผู้ชมทั้งหลายท่านนักท่องเที่ยวทั้งหลายมาชมรับรองว่าถ้ามาพิจิตรแล้วอย่างน้อยต้อง2 วัน 1 คืนนะครับ
รับรองว่ามาพิจิตรไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะและในวันนี้ค่ะเราต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอมากๆค่ะ
ครับผม
ที่เป็นผู้พาเราเที่ยวในวันนี้นะคะแล้วก็ในเดือนหน้าค่ะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับอำเภอไหนโปรดรอติดตามชมค่ะแล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าจังหวัดพิจิตรของเรายังมีที่เที่ยวที่ช็อปและที่ชิมรอคุณผู้ชมมาสัมผัสอีกมากมายค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ